สวัสดีค่ะทุกทุกๆคน วันนี้อุ๋ยก็จะมาอัปเดตนะคะ อาการอ่าอัปเดตเรื่องเรื่องของอุ๋ยนะคะ เมื่อวานนี้อุ๋ยก็ไปเมื่อวานอุ๋ยแล้วก็ลูกๆสองคนนะคะ อุ๋ยแล้วก็ไซมอนคริสโตเฟอร์นะคะ พากันไปอ่าตรวจนะคะ การติดเชื้อเมื่อวานหรือเปล่าวะเออเมื่อวานแหละ ก็ไปตรวจนะคะอืมปรากฏว่าเราสามแม่ลูกนะคะ ติดเชื้อค่ะ แล้วก็พอก็ติดเชื้ออยู่แล้วเนาะก็บอกทุกคนไปแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนอุ๋ยกับลูกๆก็ติดค่ะ ผลเป็นบวกนะคะ แล้วก็อืมอ่าตอนนี้อาการของพวกเราก็ยังโอเคอยู่นะคะ อุ๋ยก็ทุกคนจะสังเกตเห็นถ้าถ้าฟังคลิปของอุ๋ยมาตลอดจะรู้ว่าอุ๋ยเสียงเสียงแหบอืมเสียงเหมือนคนเป็นหวัดนะคะ แล้วก็ลูกๆอุ๋ยก็โอเคค่ะ ทุกคน เรายังเรายังโอเคอยู่ วันนี้อุ๋ยก็มีอาการอืมเวียนหัวนิดๆนะคะ ก็ค่ะเราจะอัปเดตอาการให้ฟังทุกวันนะคะ ทุกคน ตอนนี้เรามาข้างนอกกัน
Now. Now.